สวัสดีครับ วันนี้พบกับ One Piece Card Game Premium Card Collection Leader Collection กันนะครับ ชื่อนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าในแฟ้มเนี้ยครับ มันรวม Leader นั่นเองรวมเหล่า Leader ทั้งหลายที่ โดดเด่นนะครับ และคัดมาแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะ ด้านหลังก็จะมีตัวอย่างการ์ดทั้ง 6 ใบนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในเซตนี้นะครับ ผมมีซาโบนะครับมังกี้ดีลูฟี่นะครับผมโปรโตกัส DS นะครับคอโคไดไคโดแล้วก็ยูทัส คิดนะครับผม คำเตือนนะครับหลีกเลี่ยงนะครับผมให้เก็บถุงพลาสติกห่างจากเด็กนะครับผมก็เรียกว่ามันเป็นคำเตือนตามกฎหมายนะมก.บ้านเราหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะครับ เขาบอกเซตการ์ดเนี่ยมีทั้งหมด6ใบนะครับ คูณ1นั่นเองนะโอเค6ใบคูณ1เซตมาดูกันดีกว่าฟึบนี่สวยงามคือจะบอกว่าผมมาตามหาพวกเก็บเซตพวกนี้เป็นแฟ้มพวกนี้มาหลายเซตแล้วนะแล้วผมก็เก็บไปเรื่อยๆด้วยคือ ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เหมือนกันแต่ว่าเริ่มตามแล้วก็ต้องตามต่อให้สุดเนาะเราก็ไม่รู้ว่าการ์ด One Piece จะไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็ตามเก็บไป คือเราไม่ได้เป็นสายเล่นการ์ด One Piece หรอกแต่เราเป็นสายสะสมนะเราจะสะสมการ์ดไปจนกว่าจะถึงจุดที่เขาไม่ได้ทำแล้วอะ มาดูใบแรกกันดีกว่าครับ บังกี้ดีลูฟี่ครับผมเป็น leader นะพลัง 5,000 นะครับ life 4ตรงนี้ เล่นยังไงไม่รู้นะตอบไม่ได้ครับผมอ่านไม่ออกด้วยรูอะไรไม่รู้ตึ๊ดๆด้ง2อะไร main phase นะเดินอะไรเนี่ยไม่รู้อะไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับแต่ว่าถ้ามันเท่ครับผมนี่มันปืนยางยืดปืนกลยางยืดนะครับผม งาน art ก็ไม่ใช่งาน art ของอาจารย์โอดานะจะเป็นงาน art ของแบบคนที่เขาแบบวาดให้นะครับก็สวยงามภาพนี้สวยจริงบอกเลยว่าเป็น งาน art สวยมากนะครับผมอันที่2ครับนี่ฮะ ซาดีโบหรือซาโบเรานั่นเองครับซาโบพลังนะครับผมตรงนี้ 5,000 นะครับอันนี้ life 4เหมือนกันนะครับมีการพิเศษ ST 13-001 ใช่ไหม L นะครับแล้วก็วงเล็บตัวผลกุมุผลปีศาจเลข2แล้วของลูฟี่อ่ะ ST 13 003นี่เริ่มด้วยคนนี้เหรอ เอ๊ะ อ๋อมันรันตามนี้มั้งเอ๊ะไม่ใช่ดิ มันไม่ได้รันตามนี้อะไม่รู้เหมือนกันฮะและนี่สัญลักษณ์อะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้สีเหลืองแดงอาจจะเป็นตัวละครที่เล่นกับหลายสีได้นะครับอันนี้สีอะไร เหลืองเทาปะนี่เหลืองเทาปะน่าจะเหลืองเทานะเหมือนน่าจะแบบยุคหลังอะมันน่าจะมีกับการเล่นได้หลายเด็กอะครับมากขึ้นนะทำให้กลไกมันมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นหรือมั้งเพราะว่าตัวแบบนี้มันเป็นตัวเหมือนใช้หลายสีได้อะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีมันเป็นการ์ดสีดำอะมันเหมือนเล่นได้หลาย deck หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับก็สามพี่น้องนะครับผมมังกี้ดีลูฟี่นะครับซาโบแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นโปรโตกัส DS นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ life 4นะครับผมแต่เป็นฟ้าเหลืองอ๋อเนี่ยแดงเหลืองฟ้าเหลืองแล้วก็ดำเหลืองอ๋อมันเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้พลัง 5,000 เหมือนกันนะครับผมความสามารถอ่านไม่ออกเหมือนเดิม เป็น ST 13-002L นะครับก็คือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 จริงๆมันควรจะเป็นเบอร์ 1 นะ S อะเป็นพี่คนโตป่ะ แล้วก็เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 นะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันเขา run แบบนี้เพราะอะไรเหมือนกันนะ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้เขาเป็นอันนี้ป่ะเขาออกเรือก่อนป่ะวะอันนี้ออกเรือก่อนแล้วก็มาเป็น S แล้วก็เป็นหลังลูฟี่ป่ะผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องคาดเดาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ 3 ตัวหลัก 3 พี่น้องนะ อันนี้ผมว่าน่าเก็บเพราะว่ามันดูเป็น 3 ตัวละครพี่น้องที่โอเคเขาอาจจะไม่วันมาเจอกันแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นการสืบทอดผลไฟมาหากัน แล้วก็ยังเหลือเรือรอดอยู่ 2 คน คนนึงเป็นโจรสลัด คนนึงเป็นคณะปฏิวัตินะครับ หัวหน้าของคนนี้เป็นพ่อของคนนู้นอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะครับผม โอเค มาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้การ์ดจืดมาก <laughs> บอกเลยเพราะมันมาจาก deck ปกติของเขาครับ เขาควรจะ re-art ใหม่นะจริงแล้วเนี่ยนะ เนี่ยไคโดครับผมพลัง 5,000 นะครับผม life 5 สีม่วงล้วนนะครับผม เป็น ST 04-001 นะ ก็คือเป็นจากเซต 04 นะครับใบแรกนะครับ อันนี้เซต13 เนาะใบ 1 2 3 นะครับ ก็เรียกว่าเขาดึงการ์ดมันมาเก็บไว้ในนี้แทนนะก็บางคนที่แบบอยากจะได้บางใบก็ซื้ออันนี้ก็ดีนะครับผม แล้วอันนี้ก็คอโคไดนะครับ พลัง 5,000 นะครับผม life 5นะครับจาก deck สีฟ้านะครับ ST 03นะอันนี้เป็น 03 ก่อนตัวนี้ นะครับ ส่วนนี้0อะไร 02 นะ ก็คือยูทัสคิดนะครับผมสีเขียวนะครับ life 5เลื่อน 5,000 ตรงนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ deck แต่ละ deck เข้าใจว่ามีเอฟเฟกหรือว่ามีทักษะที่เป็นโดดเด่นต่างกันนะ ส่วนอันนี้เอาไปรวมได้ อย่างอันนี้ก็เป็นฟ้ากับเหลืองก็เล่นกับฟ้าก็ได้นะครับ เอาเข้า deck ฟ้าได้ เล่นผสม deck ได้แล้วอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบผมไม่ได้เคยเล่นเกมนี้นะ ผมแค่ดูผ่านๆเนี่ย ก็เข้าใจว่าเกมมันน่าจะเหมือนกับ Magic the Gathering ที่เราจัด deck ตามสีเนาะ แล้วก็มีพวก multicolor ไอ้พวกเนี้ยเป็นตัวละคร multicolor ที่สามารถเล่นหลากหลายสีมากขึ้น แล้วก็ทำให้กลยุทธ์มันมีพลิกแพลงได้ เช่น สีฟ้า อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมเดาเดาล้วนเลยนะ สีฟ้าอาจจะแพ้สีม่วงเงี้ย แต่เราอาจจะมีสีเขียวชนะทางสีม่วงได้ ก็เอา deck ฟ้าเขียวมารวมร่างกันนะครับ จะได้มีความแบบแก้ทางได้ มีการ์ดเสริมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันอาจจะมีพลังพิเศษบางอย่างที่ เสริม deck ก็ได้นะครับ หรือ support ต่อกันนะครับผม อย่างสมัยก่อนผมเล่น Magic the Gathering อ่ะ ผมเล่นดำแดงเป็นหลัก คือดำมันเป็นสาย discard แดงมันสายโจมตี มันผสมกันแล้วมันก็discard แล้วว่องไวด้วย ก็คือสีแดงเป็นว่องไวเป็น haste ด้วย ดังนั้นพอมันคู่กันก็จะกลายแบบเออเราเล่นรุกก็ได้ ดึงเกมก็ได้ช้าก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบมันๆเลยนะที่ผมเล่นบ่อยๆนะผมชอบแดงเขียว แดงเขียวมันเสริมพลังกันนะแดงมันยิงใช่ไหมเขียวมันก็พลังเยอะ พอไปไปมันเร็วด้วยพลังด้วยยิงด้วยโอ้โหแบบสนุกสนานมาก นะครับ หรือดำเขียวเงี้ยก็จะได้แบบทั้งแบบ discard ได้ลูกเล่นของ Swamp Walk หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่ตาย regenerate ไปพ่วงกับสีเขียวนะครับ ผมก็จะกลายเป็น deck ที่มันพลังมากขึ้นนั่นเอง ผมว่า One Piece ก็คงเดินใน way นั้นนะคือแบบมีลูกเล่นใหม่ๆ ที่สามารถที่จะทำให้เกมมันไปต่อได้ อย่าลืมว่าเกมการ์ดอะครับมันมีจังหวะของมันคือ พอถึงจุดหนึ่งอะ deck ใหม่ที่เข้ามามันจะมาทับ deck เก่าเสมอหมายถึงว่ามันจะมีของที่ดีกว่ามาสาเหตุเพราะอะไรครับ เพราะว่า มันต้องดึงดูดคนใหม่ๆใช่ไหมและคนเก่ามาเล่นมานานแล้ว คนใหม่จะตามได้ยังไง ก็ต้องมีตัวใหม่หรือการ์ดใหม่ที่มันแบบมาปุ๊บ OP เก่งเลยอะไรเงี้ยครับเพื่อมาสู้กับ deck เก่า ส่วนคนยุคเก่าเขาจะเข้าใจระบบมากกว่า เขาก็ใช้วิธีการพัฒนาตัวเองผ่านการ์ดใหม่การ์ดเก่าผสมกันแล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับ แต่ว่าในจุดหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีถึงในยุคแบบที่เป็นของ Magic ไหมคือเป็นยุคที่เขาแบบห้ามใช้นะครับผมก็คือ ถ้าเกิดเราเกินยุคนั้นไปปุ๊บเราก็จะห้ามใช้ deck นี้ก็ต้องทิ้งออกไปนะครับก็ต้องแบบเอาออกไปไม่ให้เล่นแล้วอะไรเงี้ยครับก็คือต้องดูว่าเขาจะมีระบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าใช้แบบยูกิโอเนาะที่แบบว่าเป็นการ์ดที่โดนแบนสั่งห้าม ใส่ได้ใบเดียวใส่ได้2ใบห้ามใส่มากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผมว่าเกมมันก็ต้องมีการพัฒนาให้เกมไปต่อได้แหละ ยุคแรกเขาอาจจะออกเอฟเฟกมาไม่ได้โกงแต่พอสักพักหนึ่งก็แบบ มันมี combo จนทำให้มันโกงได้อะไรเงี้ยเขาก็คงต้องปรับ balance นะครับซึ่งผมมองว่า One Piece เนี่ยจะไปต่อได้อย่างน้อยนะ อย่างน้อยเลยนะครับ 5 ปีครับ เพราะว่าอีก 5 ปีเนี่ยมันยังมีอะไรเยอะนั่นเองนะ สำหรับคลิปหน้านะครับจะรีวิวอะไรเนาะก็ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ มาแบบไวๆไปแบบไวๆนี่แหละเซอร์ไพรส์ดีนะครับ